สบายดีพี่น้อง
เบิ่งใส่เบิ่งเห็ดปวกใส่เฮ้ยป้าดตัว
โอ้พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดปวกใส่หน่อไม้พี่น้องใส่เห็ดเพาะพร้อม
นะ
ผักแวนมาเด้อพี่น้องกินข้าว แลงนำกัน
สบายดีพี่น้อง ก่อนมันนะก่อน โอ้ยมันยังเห็ดเพาะแล้วเห็ดเพาะเจาะ
กินกับข้าวเจ้าพี่น้อง
มามาพี่
มาใส่แล้ว
มาพี่ลงมาพี่มา
สอนกลางบน
อืมเล่นโค้มแล้วลูก
โอ้ย เอ้ยกสิสลบพ่อกสิสไลด์อะไรนั่น
มีใบจังที่ใหญ่
อืมไปจังที่วิวิทหัวที่นั่นเนาะ อย่าเฮ็ดนะเฮ้ยล่ะ
น้ำแดงน้ำแดงน้ำนั่น
แกงหน่อไม้กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
น้ำนั่น มาแล้ว
เอาหยัง
ไปไปไป อ่ะเด็ดดูดูจ้าอ่ะเด็ดเด็ดอ่ะไป
เอาให้ปวงแล้วคือบ่
ก่อนมาเดินตา
นั่งดีๆเนาะ
เอาจะจับเนาะ
อย่า ตา
ไปกินแล้วไปกิน
เลิกตา
เอาไปเดี๋ยวนี้เร็ว
โอเค น้ำนั่น น้ำนอน มันไม่มีช้อนมันจะไม่อร่อย
ยับมาพี่ลูกยับมาพี่
น้ำนอน
อืม
หลังบ้านนั้นนอนแบบนี้อย่าไปตกนะ
อย่ามันกิ่งตก
โอ้กูเหลื่อมตาเลยเนาะ
อย่ามันกิ่งตก
น้อยกูเหลื่อมตาเด้
มาเริ่มตา
เหลื่อมเขาแหละ
มาเริ่ม
โอ้ย รุ่นเหลื่อม
มาได้
รุ่นเหลื่อม
มาเริ่ม
โอ้ยปวดปวดตึกปวดโตเด้
โดนอ่ะ
อืม
เป่าวัด
โด
อย่าเฮ็ดลูกเอ้ย
วัด
โอ้มันบริเป็นอย่างสิเลยเอามากินค่ะ
มันเหลื่อมตาแล้ว
มาเริ่มตา
ขวดลืมลืมขวดจะเยอะห้ามัน
หนีก่อนเด้อ
อันนี้อ่ะ
โอ้ยว่าจะกินโดนน้ำมัน
หนีก่อนเด้อ
อันนี้
อืม
ไปเปิดอยู่ในห้องผมไปลูก
เป็นตาเด้
งงเหรอ โอ้
เอาขึ้นมาพี่
ได้เขาจ้ะ
เด่น ไอ้อ้วนเก่งขนาดใด
กินมันไปเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าว
สบายดีปะลุง
เจ้าทอดเองบ่ไอ้อ้วน เอาไปจะแสบเลย
ยามใดสิได้กิน ไฟไหม้หัวมันบ่ทอดเอง ตอนนั้นอยากเฮ็ดเอง
เมื่อได้ซอสนะ
ยัง ไอ้กินเดือดไก่
อืม
ไอ้กินเดือดไก่
ดีเลย
ไอ้กินเดือดไก่
อืมจัดไป
เบิ่งเบิ่งอย่าเฮ็ด
อย่าไปเหยียบอ้ายลูก
โอ้ย ดื้อ
มามาพ่อไปเอาจานให้มา
มันกระโปะที่น้องอ้วน
พ่อไปเอาจานให้เนาะเออจังมาแบ่งกันมาให้เนาะมามามา
ไอ้ตัวนั้น
บางนั่นน่ะขึ้นไม่กินข้าวอยู่พุ่น
อ๋อ
อืม
คือเห็นสองรถไปลงมาสองเรือ
ขอแสบไปทางมาเหอะ มึงมาลงมากินข้าวอยู่เขากินข้าวแล้วมันวะ
เออ
มันจอดรถมันเป็นชั่วโมง
ใครอยากกินทอดไข่นะ
น้ำ
ออนซ่อนเด้สิกินอะไรบ่
ต่อยังได้หรอ
ฮะ
ชาโต
ต้องคูณน้ำใหม่เลี้ยงนอกนะต้องคูณดินขึ้นไม่เสีย
และ
ฮะ
มันก็ไผ่คือกัน
สิกินบ่
นี่มันตัวนะ
เออไปแล้วจะไปกินยังไปโลด
อ้าวได้ถอดไข่
อู้ นี่ หยุด
ไปเด้อ ใส่พัดลมเลยเด้อลูกเด้อ โอ
อืมแบบเมื่อกี้เอื้อยยังเกาะ
้ย เอื่อยกะสิแกน
อืม
เข่าใช่แหละเนาะ
โอ้
ยอม
ไอ้โอ้อ่ะตักให้ไหนหม้อ
เอาไปเถอะได้
แต่มินนี่นี่นี่ปลากันเด้อ
ได้ ได้
นี่นี่นี่ของโตนี่อ้าวอ้าวอ้าว
เอาไหม
มันมาส่งอามินแหละ
นี่
เอากิน เอาใหม่
เอาใหม่ไปตัวสิเป็นเบิร์ด
กินหมดก่อนจะเอาไหม
ปอน
กินหมดก่อน
ปอนมาส่งแอดมิน
กินเลยวะ น้อง
ตักเอา
น้องเสีย
เอา
อ้ว
เอาใหม่
คืออะไร
ตักไป
น้องเสียเอาใหม่
ตักไปใครนะ
อันเนี้ยทำตัว
เนาะ มันอยากได้ลาย
เออเอาไปให้มันหมดเลยว่าเออ
อืม อยากไป
เออจะเอาใหม่เดี๋ยวเราจะตักให้หมดหน่อยนึง อันนี้อ่ะพอพอ
หมด
อุ้ยหมดในได้ลุงสิกินตัวละ
นี่ให้ลุง
เอาหมด
นี่ เดี๋ยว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 เอาหมดเอาหมดไปไปไปพอพาไปเอาไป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 เอาไปเอาไปเอา
บ่ได้ดังใจตีนยันผ้าขาว
ไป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  ไปไป มาเราจะให้มันเลือเด้อพี่โวยมาเด้อเลย
อ้วนตักไปอ้วนไอ้บ่น้อยไอ้บ่ไป
โอ้ จ่อยังนะ
เอาบะ
จ่อยังนะ
บ่เอาเอาเลย
ว้าเป็นไงพอเปิดไฟให้งู
เต่าก็ยืดออกจากปากอ้วนเลย
ไฟสีแดง เปิดไฟให้โบยันยุงกัดโตของเอ้ยเมื่อกี้ขาวเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
มาได้
เอ้ยกินข้าวเอ้ย
มากินได้
อืม
เอ้ยไม่กินข้าวเอ้ย ไปใส่เด็ก เออพอเออพอเปิดไฟให้โบ
เรื่อง
เปิดไฟไป ยืนไหนลูก สีหยังสีหยัง
ขอไฟลงค่ะ
สีแดง
งอกล้วยก็ปลูกไว้เลยที่เนาะเนี่ย มันหนวลกะก็แห้งแล้ว
สีแดงสีแดง
แม่พยังสิปล่อยคือกระดอกแท้ เขาผู้ใหญ่พอแห้ง
ตรงบ้าน
เออเอานั่งไข่นั่งเนาะ
ตรงบ้านหวย ยังไม่ได้เรียกว่าฉันลงหักว่ะ
เอานั่งลง เอานั่งลงมาลูก เออมาพอปอนไข่นะ เออ อึ๊บ นั่งเออ
เอาเขาอีกกับอีกเอาอีกบ่ พอละ
อันนี้อ่ะ โอ้เก่ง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 
พอเราไปล้างจานเข้ามัน
กินแล้วลูก เป็นหยัง
โอ้ยเอ้ยมันเบิดแล้วมันยังพูดละ
มันเลยพอยังได้ลายมัน
เอาตรงเล่นเลยนะ
มันข้าวเขา
เราตัวมัน
พ่อกินด้วยค่ะ
เราจะน้ำก่อน
จับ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 
เออ
นี่นะ
กินพ่อ ไอ้อ้วนมาขอข้าวเอาลูก
ใช้ไพ่นะลูก ให้เปิดให้โบบอกบอกแม่ด้วยแบ่งให้ด้วย
ไปกิน
บอกว่าแล้ว
โอ้ยแค่เปิดโบสลูกไป
ไป
นั่ง อืมมีไข่กระดวงอ่ะลูกขอเปิดให้อัน ขอเปิดให้อันลูก หาจีจอน เปิดอันนึง ขอเปิดอันนึง ดู ปิดมา ดูไปนอนซ่อมมันบ่ ไปไปนอนซ่อมมันบ่
ยืนแล้วเนาะ
กินนะ มันก็อยากได้เบิดจ้ะ
อิ่มแล้วใครอยากได้เบิด
บอกว่าเขาก็แม่เขาห้องปะ ให้พอกินข้าวลูก เพราะเป็นไงนี่ มา ล้างจานด้วย กินมันเบอร์เจอ ไอ้ร้อยล้างเมียเลยลูกอ่ะ แต่ไอ้เลิกแกงหน่อไม้ยังเต็มบุตรเนี่ย เพราะ แปด
เอามันหมดกล่อง
เยื่อยอาบน้ำ เจ็บอะไร ตุ้ม พ่วงอะไรลูกพ่วง โอ้ย เบิ้งแม่นะชูให้
จับมันออกก่อน อืม โต แซ่บมือทอดไข่ ยังไงเนี่ย ทนได้ก่อน ลาคลิปปิดคลิปให้แน่ลอย ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี